สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านครับผม อ่าวันนี้เราก็มาถึงอำเภอบ้านกรวดนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะครับผม ก็ หลังจากที่พาพ่อไปหาหมอเรียบร้อยหนึ่งวันเต็มๆครับ ก็ มาเอาประตูที่บ้านป๋าเหลานะนี่โอ้ ซื้อไว้เป็นปี นะครับ ซื้อไว้เป็นปีเลยนะ เอฟ ซี นะ <laughs> ซื้อประตูไว้เป็นปีอะเท่าแก่ผม ก็สิได้มาเอานะครับผม โดนโดนดิ ครับก็บรรยากาศ เหมือนเดิมเลยครับผมบรรยากาศ บ้าน ป๋าเหลานะครับผม อำเภอบ้านกรวด ตำบลโนนเจริญนะครับ แถวนี้ยูทูบเบอร์นี่เยอะมาก <laughs> อำเภอบ้านกรวดนี่เยอะเยอะเยอะจริงๆนะครับ จุ่มกันอยู่หมองเดียวครับผม ยูทูบเบอร์ หลายหลาย ก็เดี๋ยวพาพ่อไปหาหมอนี่ พี่ชายผมก็ไปด้วยผมเอารถเอารถเก๋งไป เอารถเก๋งเอ่อ พี่ชายไปนะครับผมเพราะว่า <laughs> รถเสียมากนี่ ไปได้แค่นั่งได้สองคนเอาเบิ่ง บัดนี้มันขึ้นยากเนาะ เอฟ ซี ขึ้นยากบัดนี้ มันสูงพร้อมนะมันเป็น แบบรถยกสูง ขึ้นยาก พาพ่อไปหาหมอก็เสร็จภารกิจแล้วเราก็ได้กลับชลบุรีได้ประตูไปเอาประตูที่ เอ่ออู่ช่างต่อนะครับผม เอ่อเป็นของพี่วุฒิเนาะ ประตูเดก้า อ่ะเดี๋ยวไปดูครับผมว่า เสี่ยเบียร์อยู่หรือเปล่าเนาะเสี่ยเบียร์นี่อ่ะ ไปกันเลยครับไม่เห็นถึงแล้ว เสี่ยเบียร์เตรียมประตูไว้คักคักแน่แท้ เสร็จพุ่นเด้เพิ่นเออ ดีว่าเอาไปล้างให้พ่อมา เสร็จพุ่นเด้ แน่นอนแท้ เอา ถอยหลังเอาก่อนนะ เอ้ยเดี๋ยวค่อยเอาไปเอาเฟี้ยงก่อนเว้ย ลง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้สวัสดีครับ สวัสดีครับลุง ครับ
ครับ
โอ้
อยู่ครับมัน
ประตูปีกว่าแล้วบ่โอ้ยจีฮอบคุบควบแล้วตอนนี้
มันอะไรนะ เพราะว่ามันปิดได้ครั้งเดียวครั้งที่สองมันปิดแต่มันคลืดนั่นเองนะมันแฟ้วแฟ้วเฉยนะ
โอ นึกว่าบอยู่แล้วประตูอะ จนหลง
แม่มาเริ่มแล้ว
งาก้นจนสิขึ้นเนาะ โอ้ เฟี้ยงมีบ่
เฟี้ยง ไม่ใช่ขาเราขายเฟี้ยงวะ
แต่แกผมให้มาซื้อเฟี้ยงครับ
ไปทำนี่เรา เน่าเลย
เอา นะ ยกประตูเรียบร้อยแล้ว เอฟ ซี ได้สองประตูแล้วของฝาก จากคนทางบ้านนะครับผม ไปกินเดี๋ยวไปหาเฟี้ยงก่อน แต่แกบอกให้ไปเอาเฟี้ยงเอา อยู่ผลแพงบ่คือจะได้บ่นี่ ไกลไป
บอ ลอยก็รู้นะ
ไม่ กากโพด มื่อนี้บ่ไปเฮ็ดงานหรือ
บอ กัน
บ่ เอ้าบ่มีงานหรอ
มันงานมันน้อย
บ่โอ้งานหน่อย
งานน้อยให้เจ้าแย่งกันเฮ็ดไปทั้งหมด
รถผู้ใดเลยนี่
ฮะ รถซื้อมาขาย
ฮิโน่คันนี้ฮะโอ้หรือมาขาย
ซื้อมาขาย
บ่ได้เอาไปแลนอ้อยหรือนี่
บ่เขาสิซื้อไปแล้วน้อยนะเขาซื้อแล้ว
โอ้
บ่มือกันนี่
โอ้
อยู่ไหน
ซื้อเฟียง
อยู่พูดบ่
โอ้ หาเฟียงครับผม ปันว่านำหางวดจากอยู่ไส สี่ไปผู้ อีกแล้ว หัวจะปวด
โอ้
มากก็เสียเบียร์อีกแล้ว
โอ้ยบ่น่าดอก
ขนาด มีผลแล้วนะนี่
ไม่มีผล
ไม่มีผลหรอก
ผมบอกไปแล้ว
ก็บอกไปแล้วดิ บุก โอ้ยพี่
โอ
กองบักม้หาศาล กองมหาศาลโอ้
เหลือเฟือ
หรือมันอัดแน่นอยู่นี่
กองมหาหิงเลยอ่ะพี่น้อง
สุดยอดเลยอ่ะ
อืม
นี่เขาอื่นว่าเฟียงอัดมันไม่ใช่แบบ จับไปแล้วมัน มุนแอแงะนี่โอ้
แข็งปุกเลย
เออนี่แข็งนะแข็งปก
ชอบว่าเดี๋ยวบึกบึกเลยเหรอ พอพอ มาครับ
โอ้
โอ้
ได้เสียเบียร์แล้ว ยกเฟียงซอยนี่ ไป บ่หก
ใบบุญซ้ำหา
หาก้อนแล้ว เสี่ยเบียร์พามาเอาเฟียงครับผม
เที่ยงจะเท่าเลยเนาะ
<laughs> ก็เลยปวดหัว เถ้าแก่คอยไม่ได้เลี้ยงงัวได้นี่ เพิ่นเอาไปอหยังบุนี่ แน่นอนโพดมาหอดบุรีรัมย์เอามาซื้ออ่ะ
ล้างมีบุญ
อืม เก้าก้อนพอดี โอ้เก้าก้อนก็พอยัง พอแล้วพอแล้วเก้าเก้าแล้วเนาะ
ห้า เก้า
ข้างล่าง เก้าแล้ว ใส่หลัง เรียบร้อยครับผม เต็มพิกัด
เต็มกล้อง
เต็มกล้องครับ
แบกเต็มระบบ
โอ้ สามร้อย
สามร้อยจุดสี่ เนาะ
กินน้ำก่อนไหม
ไปหาหอบยังเนาะ
โอ้ ไม่เดี๋ยว สามก้อนร้อย ก็ถือว่าบ่แพงปานใดบ้านผมก็สามก้อนร้อยแต่ว่ามันแตกเลย
อันนี้มันแน่นเลย
เอออันนี้แน่นเปี้ย
เปียก
ของปีนี้นะ
ก้อนใหญ่พอ
แม่น
โอ้
อ๋อเมียนโทรนำ
เงียบพอนำ
โอ้ไปเดี๋ยวไปกันครับผม ไปอู่ไปมัดเชือกกัน มีเสียกปะ
มี
มีเสียก
เดี๋ยวไป ล้างรถกระบะในถุงยางเลย
เป็นยังล่ะลุง ซ่อมรถเกตบ่
เขาลองมัน
ใครล่ะโอ้กระบะนี่บาย บ่แมนบ่มี อ่ะ โอ้ยหาเสือกมัดกันยากพี่น้อง อยู่ครับผม เต็มระบบ โอ้ชิบหายแล้ว เสือกมาแต่หาเห็นเว้ย เสือกเฮา เปิงของฝาก ของฝากกัน จากทางบ้านนะครับ ว่าจะเอาไปต้มกินเนี่ย ไปต้มมันนะครับ คือว่ามันยังบุนี่ มันยังวะเดี๋ยวคิดก่อน มันอะไรมันชมพูหรือมันเทียนหรือมันอะไร กล้วยอีกต่างหากโอ้โหเต็มระบบ หัวจะปวดครับผม จัดไปวัยรุ่น ขอบคุณเสี่ยเบียร์นะครับผมที่ พาไปซื้อฟาง และบริการดีครับ ดินเดินบ่ได้ไปเฮ็ดเลยบ่ติงบประมาณ งบประมาณยังบ่ลงติ
งานอบตท่านออกแล้ว
บ่ออกบ่ออกย่ำมักย่ำใกล้ๆหน้าฝน
หน้าฝนแม่นอันนี้มีงานชาวบ้าน
บ่โอ้ บ่โอ้
แล้ว
อิหยังเลยนี่ รถไถบ่ ไถหน่อย
ไปได้
ฮะ รถไถหน่อยติลุง
อืม
โอ้
ไก่เช่ายัง
ประดิษฐ์ไปแล้วเนาะ <laughs> มึง
เป็นโควิดบ่
มันก็มีตัวหลากมีตัวนั่งคือกันมันบ่ลุง
ก็มันบ่ได้นั่ง
มือว่าเฮือนยางเอาอย่างเดียว
ย่างเอาคนเขาในร่องมันนั่งบ่ได้
โอ้
นั่งเอา นั่งเอากัน มันไปถือตูดมันห้องมูลบ่ดี
แม่นบ่โอ้ เอาเวลาเขาจะไปหน้าเขาก็ใช้รถไปบ่ อ๋อ
เรียนไปเรียนมา ล้อยางเยอะ
อ๋อ
ล้อยางก็เอาล้อรถเก๋งมาหมุนไปเลย
อืมอืม โอ้เอารถรอรถเก๋งไป โอ้ เฮ็ดประดิษฐ์ไปเนาะ แน่นอนเลยปลาเนี่ย เอ็ดเจ็ดร้อยอยู่ บริลากไมโครยังงานหน่อยครับ
เอาลงมัน
ครับ งานมันหน่อยเนาะลุงเนาะ งานดินงานดินมันหน่อยเนาะ โน เออ โอ้ เล่นกับได้น้อย บ่พ่อเล่นดอก
มันเล่นที่หลังเลย
เนาะไม่ได้เฝ้า จอดครับผม โอ้ แท็กเตอร์นี่ก็ ซื้อมาแต่ใส่ก็รู้คันนี่
เออ โทรหาเด้อช่วงเดี๋ยวโทรหา
เมื่อนั้นผมไปค้นรถบนไหมเขาไปตัดทิมไหมลุงโอ้เสียดายครับ
มันรุ่นใดซะเลย
ซาไก่ไหม ไม่อยู่ดิ เออแต่ว่า เขาว่าเอียงพังนี่แหละ
มันยากมันไหลมัน
เขา หมอเขาไปตัดทิมเลยดิ ผมขนไปพะเยาเหมือนเนาะโอ้ ตัดนั่นตัดนี่ โอ้ สีส้มแต่ใส่สีเขียวนี่คือรถทหารเลยตัว หน่วยนปคหมดแล้ว โอ้ แน่นอนแน่นอน เฮ็ดบ่หยุดบ่เศร้าเลยปากันไป
โอ้เด่นไปเลย
เฮ็ดไปเนาะ ตามยังมีแห้งว่ะเนาะลุงเนาะ คนมักเฮ็ดมักทำ บ่อยู่บ่เศร้าดอก
ได้
เออ แล้วแต่มันคือแบบ ลงทุนก็สร้างแต่ว่าคือต้องได้เฮ็ดอ่ะมักเฮ็ดเนี่ยมันต่อต่อมักดัดแปลงมาต่อ
เขาก็ขายกับมือ
โอ้ เนาะมันขายบ่มักยังวะ เออมักดัดแปลงมักยากเอาเถอะ อืม
ขายแล้วก็เลยไม่ได้เขา
เออ แม่นอยู่ดอกบ่ผ่านบ่มักก็ติ <laughs> โอ้เราจะได้เดินทางกันครับผมพี่ ผู้ใดมาเนาะ
นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละ
มันยังเนาะ
บางครั้งมันก็ติดเลย
ว่าจะกลับแต่ว่าโอ้ ทางมาเบิ่งรถให้แมคโครให้เสียเบียร์อีกแล้วนี่
ได้สตาร์ท
มันเป็นยังไง
ได้สตาร์ทออโต้มันเสียป่ะ
เสียบ่
ประตูอันนี้มันประตูพี่มันไหม
อ๋อฟรีอ๋อ
สตาร์ท
เออมันตัวก้อนอ่ะ
มันก้อนเกิน
แล้วสตาร์ทมันยิงเขาปุ๊บปุ๊บไป เออ โอ้เสียว่ะติ ช่างมาเบิ่งให้ครับ
ถอดป่ะถอดหรอ เปิดข้างล่างถอดง่าย
โอ้
แผ่นล่างถอดง่ายน็อตสองตัว แต่สายไฟ
โกบี
ช่างระวังสายไฟมันขาด
รุ่นหัวฮอลลีบตื่อ เดี๋ยวมาดู ซูโม่ครับผม
เสียง
จีตันเอาฟังเสียงเบิ้งไม่จะฮะ
เบาติดเลย
แม่นบ่
เบิ้งเบิ้งเบิ้งชุดเบรกก่อนเอาเบิ้งชุดเบรกเบิ้งชุดเบรก
โอ้โห ชุดเบรกโอ้ย
แม่งกินขาดเลย เนาะ
กินขาดอยู่
ฉี่ไหมเนาะ
เนาะ
เออถังเงียบบ่ไหม
ฝรั่งเหลี่ยมพร้อมเลยนี่เนาะ
เออ
โอ
เบิ้ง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 ้เกียร์เบิ้งเกียร์
เอามาจอดขายนี่ โอ้
คุณเลย
คุณเลยเนาะอีตันครับผม
ตันนี่ตัน อืมเกียร์หนึ่งคือกกใหม่ได้เนาะ
เอ้ยโอ้โห
จิลี
เว้าไป นี่ โอ้ย
เดี๋ยวตั้งเสียง
เจ้าเห็ดไป
เดี๋ยวหาว่าตัวเบิ้งเบิ้ง
เออเอาเอา
ไปในเบิ้งหัวเกียร์นี่เลย
โอ้
เนาะ
อีตันได้ครับ
เออมันธรรมดาเลยนี่
ปาด ตันไหนเอาเดี๋ยวลองฟังเสียง
กินบ่วุ่น
รอรอโอ้ โอ้ โอ้ เทอร์โบ
ไปไหนไปไหน
เจ๋วเลยวะ เท่าไหร่ปล่อยไปเท่าไหร่นี่
ไปไปสามสิบห้า
สามสิบห้า มาตรฐานครับ แลนอ้อย
นี่
สบายสบาย
เข้าเกียร์ตั้งยางบิดโตนบิดโตน
อ่า บิดโตนครับผม
โตนสิบเส้นเลย
สิบเซนเลยป่ะ
แมนนี่เข้าที่สองเสียบเนี่ย
อ๋อ เออว่ะยางเต็มหมดเลยว่ะ
เข้าที่สองเสียบ
เกาสองเซนครับฟังผลว่ามีเต็มหมดนะ ของบิดโตนครับผม ยาง ผ้าใบ ยางมียางใน โอ้ ว้า โอ้ ตะกี้ก็ว่าโก้แล้วเนาะเออนะครับรุ่นนี้นะ ยี่สิบปีขึ้นหลังสามสิบปีขึ้นหลังนี่ก็ถือว่าโก้แล้ว
มอเตอร์ดึงดับ
โอ้โหแน่นอนแต่ว่า
มอเตอร์ดึงดับ
ดึงดับโอ้
มาตรฐาน
มาตรฐานครับปล่อยไปสามพันถือว่า
เบาะ
จวดอยู่เลยนี่
เบาะเป็นตัวไม้เบาะซีรีส์ดำได้
โอ้ โอ้
เนาะ
โอ้
รุ่นใหม่
และ เบรก
ได้
โอ้
เบรก
คนอื่นมีมีแอร์แบ็กแต่ว่านี่คือเออโอ้
เจ็ด แมน ไอ้แบบ
ดำเลยตัวนี้
ดำได้ไม่ธรรมดา
<laughs> ทะลุกระจก
ประตู ใส่มือเดียวเลย
ใส่มือเดียวเนาะ
อีกมือต้องกอไว้
โอ
เดี๋ยวมัน้หลุด
หลวดฮัดหลวดยังไป โอ้ยเนาะก็เบิ้งสภาวะครับไผได้ไปกันนั่นแหละครับก็เบิ้งเอาเด้อครับ อืมก็มีโอ้ยระบบลากลูกอีก
มีระบบลากลูกเด้ มีครบเลย
โอ้
เพราะลากลูกก็แล่นได้เลยอืม
นะ ห่วยมันสิจวดแต่
เออเบิดแล้วเนาะเบิดยางไว้ยางไม่ไม่ได้เนาะ
เอฟเอ็ม สองสองเจ็ด เออยางไม่ยางเต็มเนาะ
บิ๊กโตนว่า
บิด ตูนนะครับผมยางไหมครับผมเต็มเต็ม บอกเลย ถังน้ำมันนี่ตัวนี้มันเท่าไหร่สองร้อยป่ะสองร้อยลิตรเนาะ
สองร้อยทางเดิมมันเนี่ย
ถังเดิมแล้วนี่ติดกับรถเดี๋ยวนี่
แม่นทางติดรถเลย
แต่ส่งนี่นะ
แต่เครื่องเหลี่ยมมันสีงามกว่านี้เนาะ
โอ้เออถ้าถ้ามันเหลี่ยมเนาะ
สี่เหลี่ยมเนาะ
ให้มันเป็นม้วนๆจังไหนบุนี่
เนาะโอ้ยมันก็เดิมแกเนาะ
เดิมๆนะครับผม
เบิ่งยางนี่แหละ ปิดต้นเนาะ
โอ้ ดำจักตันนี่ตัวนี้
สองแล้ว
สิบสองเนาะ
สองสิบห้าเนี่ย
ตัวนี้ สิบห้า อ๋อ ไปแลนอ้อยแลนหยังไป อ่าคนอยากอยู่บ้านเขาก็แลนมาอ้อยแลนอ้อยบ้านเฮาไป เรื่อยๆ ฮะ
เปลี่ยนกันอยู่
เนาะ
เอา
โอ้ตะกี้เขาก็เจ้าก็แลนนั่น
ย้อนลงมา
อ้อยนี่ละนี่อ้อยตัดอ้อยหยังไป
ไปรถตัด
แล้วมันใส่ได้เต็มระบบเลยเดี๋ยวนี้
จ้า
โอ้นี่เราถอด
เอาไปเช็คดีๆเด้อ
โอ้
เอาวันนี้ทำไม พาใครมาด้วยดิ
<laughs> โอ้ หาบอกไป
เอามากินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ โอ้นี่ไง ตะกี้เขาหลากลูกวะนี่ น่าจะเป็นระบบลากลูกนะนี่ถ้าใส่ลำโพง ใส่ ตัวระบบลากลูกตรงเนี้ยนี่สายนี่ได้เลย
แล้วก็ไปขายต่อได้
แจ๋วเลยเสี่ยเบียร์เอาเดี๋ยว จะได้เดินทางครับผม ก็ไทยรอบๆบรรยากาศให้เบิ้งครับ ช่วงนี้ไม่ได้แลนดินนะ งานดินมันน้อยนะครับมันไม่ก่อนมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะที่ว่า มัน ก็ยังมาแล้วเนาะ ตามยุคตามสมัยคือ ยิ่ง ไปหนาเรื่อยนี่มันก็สิเป็นแบบว่า ไปข้างหน้าเฮานี่ผมว่ามันงานดินมันสิหน่อยลงอีหลีเลย เรียนหกล้อ
ไปคือ
คือแล้วเนาะ
ย่างไกลกับติดเลย
โอ้
แต่ว่าไม่พูดก็ติดละ
ไม่ครบติดโอ้ได้
เออเอาไดไปซ่อมเลย
ได้ห่าง
ล่าง
คอยเลยเงืดไหล ได้ห่าง โอ้ ที่ได้กลับแล้วดิไอ้
ไม่เฝ้าไปสีดูนี่
เปล่าแล้วเนาะนี่เพียงเขาถาเพียง
ไปเลยพูดเลยนะ
ไปชลบุรีเลยเลยนะยิงเงาไปเลย แต่ว่ามาเปลี่ยนจุดสุดท้ายฮะ
เมียใส่เมีย เมียอยู่บ้าน
ค่ะไอเฮ็ดงานอยู่โรงงานอยู่แหลมฉบัง
อ๋อ
เห็นโรงงานสาวโรงงานแล้ว
นะ
อืมข้อยก็จะไปลองผู้เดียวซะ
เอา วางเลย
ฮะ โอ้เฮียบอกเป็นร่างอะไร ประวัติศาสตร์มันสีซ้ำนะ อืมมันจะปวดนะครับ อ๋อนี่ขอบคุณเสี่ยเบียร์ครับที่ พาไปเอาเฟี้ยงเอาอย่างโอ้ยเนาะ คือซื้อประตูนี่ก็คือคุ้มแล้วน่ะ
ประตูซื้อไปสองปีแล้วเนาะ
โอ้สองปีแล้วเนาะ
เออสามพันหนึ่ง
โอ้ จน
สามพันหรือสองพัน
จนหมอดมัน มันสิเจาะประตูแล้วเนาะ
จนยกไปยกมายกไปยกมาเลยแหละ
แม่นวะ
ยังไม่แตกเลย้
โอ ไอ้ยะผมนึกว่าลืมแล้วเด้อีหลีเลย
ลืม
ผมนึกว่าเล่าน่ะ <laughs> ลืมแล้วบ่วะ
บางนั้นประตูมาหาไอ้ดมบอกกันไอ้ดม
อืม
ยังบ่ลืมหรอถามถามไอ้ดมมันยังอยู่
บ่ลืมหรอกว่าติ โอ้
ยังอยู่
ยังอยู่ว่าติเอาเสียเลยเดินทางครับ
ไม่หนีมาหายหรอ
เดินทางกันต่อครับผม เออ เสี่ยเบียร์กะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่บ้านนะ เอ่อ โอ้คันนี้ก็ขายบ่นี่รถบด นี่ รถบดคันนี้ขายติ เอามาเฮ็ดมา แปลงเนาะ ก็มาขายแม่นบ่ ก็บ่แพงดอกนะ ตัวซูโม่ตัวนั้น ผมว่าพอเล่นอยู่ เราอยากอยู่บ้านเราก็มาอยากเฮ็ดธุรกิจอยู่บ้านแล่นอ้อยแล่นหยังเล่นๆหัวๆไป มีทุนแม่นบ่ สามแสนห้าว่าติ สามสิบห้านี่ก็พอเล่น แล่นนำบ้านแล่นนำหยังไป รถดำเนาะ พอเอาอยู่ครับพี่น้อง โดนล่ะประตูนี่สิบ่แม่นเป็นปี ปีกว่าด้วยซ้ำนะดูไปแล้วเนี่ย ปีกว่าแล้วนี่ผมยังบ่ได้มาเอาจักเทื่อเลยตั้งแต่ซื้อไว้ ตั้งแต่มารอบปูนโดนเติบแล้ว เอฟ ซี จนหลงล่ะ เออ ซื้อไว้จนลืมนะครับผม จะได้เดินทางออกจาก อำเภอโนนแต้ อำเภอบ้านกวดตำบลโนนเจริญครับ นะ บรรยากาศ บรรยากาศแถวนี้ก็ ไม่หนาวเท่าไหร่นะครับร้อน เริ่มร้อนแล้ว ตอนผมมาแรกๆผมว่าหนาวอยู่นะเออแรกๆผมว่าหนาวอยู่ ไปเดินทางกันต่อครับ เดินทาง จนมาถึงอำเภอละหานทรายนะครับผม ก็ จากบ้านผมไป ที่ทำงานหรือว่าบางละมุงก็จะอยู่ประมาณ สี่ร้อยกิโลเมตรนะครับประมาณนั้น โอ้ย ทางบางนี้แหละมันบดีเลยนะ ทางมันแคบเลยนะตรงเนี้ย น่าจะทำให้มันสุด น่าจะทำให้แบบ สี่เลนตั้งแต่โนนดินแดงมาถึงตรงเนี้ยหลายปีแล้ว น่าจะถึงน่าจะถึงนู่นเย็นๆ ก็ของฝากจากคนทางบ้านก็จะมีพวก มีกล้วยนะครับกล้วยแล้วก็มีมันนะฮะ ก็จะไปให้พี่ชายแนน ก็มีแต่ญาติพี่น้องนะครับที่ไปอยู่ที่ แหลมฉบังนะฮะที่ทำงานแหลมฉบัง พี่ชายแนนก็อยู่นั่นด้วย นะครับ ก็ไปทำอะไรกินกัน น่าจะหมอนัดพ่อประมาณอีกสัก สองเดือน เดือนกว่าสองเดือนก็ จะได้พาพ่อไปหาหมออีก จะคอยเที่ยวไปเที่ยวมานะครับผมถ้าวิ่งรถล่องผมก็ หางานกลับบ้านนะครับหางาน มาทางบุรีรัมย์ พาพ่อไปหาหมอเหมือนเดิมนะครับ วิ่งไปวิ่งมา ไปเดินทางกันต่อครับ เอฟ ซี ครับผม จบภารกิจเราแล้ว นะฮะอ่ะ ก็เดินทางจนนู่นแหละ เดี๋ยวไปถ่ายอีกทีนึงน่าจะถึงบริษัทแล้วมั้ง นะครับผม ก็รีบกลับ ง่วงนอนแล้ว <laughs> หัวจะปวดครับผมวันนี้ ไปเอาฟางด้วย ฟางเต็มหลังรถเลย ไป เดินทางครับผม เอฟ ซี อีกแล้วครับผมเป็นอย่างน้อ เส้นช่องตะโกนี่ ยางแตก ความอีกแล้วครับ เอฟ ซี อ่ะขอให้คนปลอดภัยครับผม เส้นนี้มันบอดีครับผมมีแต่หลุม ผมว่า แถวบุรีรัมย์น่ะมีเส้นนี้เส้นเดียวแหละที่แบบ แย่มากๆเลยนะ ดูดิ ผมมาตอนไหนเหมือนเดิมครับผม หรือว่าแบบ อ่าเขตรับผิดชอบมัน อ่า แบบไหนอะแบบ ความรับผิดชอบตรงที่ว่าถนนเส้นนี้นะครับผม มันน่าจะเป็นเขตของโนนดินแดงหรือเปล่าตรงเนี้ยนะครับ ต้องมีหน่วยงานมาทำแล้วแหละ ถนนมันบดีหลุมใหญ่อุบาทอุปโลตกเทียนึง แหนบโกงแหนบหักไป เออ มันจะปวดครับ เอฟ ซี ครับผม เดี๋ยวได้เดินทางกันต่อครับ เออไป ตอนนี้ก็ เป็นเวลาที่ค่ำแล้วนะครับผม ใกล้จะถึงบริษัทแล้ว พอดีผมแวะเข้าห้องเอาพวกกล้วยพวกอะไร ไปไว้ที่ห้องก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาบ้านเสียมาก เดี๋ยวมันจะลื้อยากนะ เดี๋ยวกล้วยจะมันจะง่อมก่อนนะพี่น้อง นะครับ เอากล้วยไปไว้ก่อนโอ้ แดดเมื่อมือตากแดดเมื่อมือเลยกล้วยมั่น นะครับ แต่ไม่ใช่ของแนนนะของอ่า มีของพี่ชายแนนแล้วก็มีของ ญาติแนนอีกคนหนึ่งนะครับลูกพี่ลูกน้องกัน โอ้ไฟโมนี้ก็แจ้งแต่ว่า เราต้องยูเทิร์นกลับ ยูเทิร์นไปบ้านเสียมาก รถเก็บขยะนี่ไฟ ไฟเลี้ยวโคตรแจ่มเลย <laughs> แจ้งโพด โอ้รถมันสูงเนาะแนมยาก เลี้ยวซ้าย เข้าบริษัทจ้า โอ้โหโอ้โหโอ้โห เข้าบริษัทกันครับผมถึงบริษัทแล้ว เดินทางเข้ามาแล้วอ่ะ เดี๋ยวไปกันครับ นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่บนรถเราแล้วนะครับผมถึงบริษัทเรียบร้อยก็ ผมอ่ะกำลังมารับแนนนะครับผมมารับแนนกลับบ้านเอ้ยกลับห้องนะครับ พอดีเอาเราไปจอดไว้ที่บริษัทก็พรุ่งนี้ก็คอยขนประตูแล้วก็ขนฟางขนอะไรลงนะ ครับไปดูว่าพรุ่งนี้ผมจะทำอะไรนะครับผม มีอะไรอีกหรือไม่ถ้าผมไปบริษัทแล้วหัวจะปวดทันที นะฮะ เอาเดี๋ยวไป รับแนนแล้วก็ เข้าห้องนะฮะ เข้าไปห้องไปกินข้าวกินอะไรดีกว่าครับเหนื่อยมากเลยวันนี้ <laughs> จริงๆวันนี้ก็เป็นวันที่อะไรที่เป็นวันที่เหนื่อยนะครับก็ขับรถมาตั้งแต่ บุรีรัมย์นะยิงยาวๆกันเลยนะครับ ก็ฝากปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวคอย อ่า มาชมนะฮะคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผมว่าจะไปทำอะไรอะไรยังไงนะครับผมเหนื่อยมากเลยวันนี้นะครับผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม ผมก็ ตอบทุกตอบทุกคอมเมนต์นะครับ นะฮะก็ อาจจะตอบช้าหน่อยแต่ก็อย่าว่ากันแล้วกันนะครับผมนะฮะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆที่ยังติดตามแม็กคันเร่งจมอยู่นะครับผม ขอบคุณจริงๆครับผมจากใจเลย ก็ทำงานทำการเหมือนเดิม ชีวิตวนเวียนอยู่กับงานเพราะว่า คนข้างหลัง เขายังรอเราอยู่นะครับผม ไป เดินทางกลับห้องกันครับผมขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ไปบ๊ายบาย สวัสดีครับ ไปแล้วรอแนนเลิกงานครับ